The Spook's Secret ตอนความลับของหมอผี บทที่11ห้องของแม่ มอร์แกนยิ้มอีกครั้งใจของผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มผมตกใจมาก สิ่งที่อยู่รอบตัวหมุนวนจนผมเวียนหัวสัญชาตญาณพาขาทั้งสองของผมให้วิ่งออกจากโบสถ์แห่งนี้ไป แต่เมื่อรู้สึกตัวผมก็หันหลังกลับไป เขายังคงยืนอยู่ตรงประตูโบสถ์ใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ในความมืดผมจึงมองไม่เห็นสีหน้าของเขาแต่เขายกมือซ้ายขึ้นมาโบกไปมาให้ผมมันเป็นการโบกมือที่คุณมักจะใช้กับเพื่อนเท่านั้น ผมไม่ได้โบกมือตอบแต่หันหลังกลับแล้ววิ่งลงเนินไปพร้อมกับความคิดและอารมณ์สารพันวิ่งวนอยู่ในจิตใจ ผมรู้สึกกระวนกระวายเมื่อคิดว่าพ่ออาจจะตายไปแล้ว มอร์แกนพูดจริงหรือเปล่านะเขาจะเรียกวิญญาณที่ต้องการมาได้จริงหรือเปล่าผมไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วทำไมผมถึงต้องวิ่งหนีมาด้วยล่ะ ผมควรจะบอกกับเขาไปเลยว่าผมคิดอย่างไรกับเขาต่างหากแต่มันเหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างแล่นมาจุกที่คอแล้วขาทั้งสองข้างก็พาผมวิ่งผ่านประตูออกมาเองโดยไม่ทันได้คิด แม้ว่าการได้ยินเขาพูดเรื่องแบบนี้ในโบสถ์โดยมีแสงเทียนส่องวูบวาบอยู่ข้างหลังจะดูน่าสะพรึงกลัวแต่ที่ผมกลัวกลับไม่ใช่เขา ทว่าเป็นการเผชิญหน้ากับข่าวร้ายแบบนี้มากกว่า ดูเหมือนว่าอากาศจะหนาวขึ้น อีกทั้งลมก็ยังพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ พอตกเย็นของวันที่สองสายลมก็เปลี่ยนทิศไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ หิมะไม่ได้ตกลงมาจริงๆจนกระทั่งประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่ผมจะถึงบ้าน แสงอาทิตย์เริ่มจางลงแล้วยังดีที่ผมรู้จักเส้นทางแถบนี้ดีพอๆกับลายมือตัวเองหิมะจึงไม่เป็นอุปสรรคกับผมมากนัก เมื่อถึงบ้านผมก็เปิดประตูรั้วเข้าไปก่อนจะพบว่าทุกอย่างขาวโพลนไปหมดผมเริ่มรู้สึกหนาวเข้ากระดูกหิมะมักจะทำให้ทุกอย่างดูเงียบสงบลงเสมอรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะมียามเย็นที่เงียบสงัดเป็นพิเศษ ผมเดินเข้าไปในบ้าน ผมไม่เห็นใครเลยแม้ว่าจะมีแสงไฟสั่นไหวอยู่ทางหน้าต่างห้องนอนหลังบ้านก็ตาม ผมมาสายไปแล้วหรือเนี่ยใจผมหล่นวูบไปอยู่ที่เท้าผมกลัวความจริงตรงหน้าเสียจริงๆ แล้วผมก็เห็นแจ็คเขาเดินย่ำเท้าตัดสนามตรงมาที่ผมใบหน้าของเขาบูดบึ้งจนคิ้วชนกันอยู่เหนือสันจมูก นายไปไหนมาเขาถามเสียงเข้ม ฉันส่งจดหมายไปตั้งสัปดาห์กว่าแล้วไม่ใช่หรือพี่น้องเราทุกคนมาที่นี่แล้วก็ไปกันหมดแล้วนายเป็นคนเดียวที่ไม่ได้มา จดหมายส่งไปผิดที่ครับกว่าผมจะได้รับก็ผ่านไปหลายวันแล้วผมอธิบาย แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างผมมาสายไปหรือเปล่าผมถามแล้วกลั้นหายใจ แต่ดูจากสีหน้าของแจ็คผมก็พอจะเข้าใจแล้วแจ็คถอนหายใจแล้วก้มหน้าแล้วกับไม่กล้าสบตาผม เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาของเขาก็ลื้นไปด้วยน้ำตา เขาไปแล้วทอม แจ็คเอ่ยขึ้นเบาๆความโกรธเมื่อครู่หายไปจนหมดสิ้น นับจนถึงเมื่อวานนี้เขาจากไปอย่างสงบได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว ก่อนที่ผมจะทันรู้ตัวเขาก็เข้ามากอดผมแล้วเราก็ร้องไห้ด้วยกัน ผมจะไม่ได้เจอพ่อไม่ได้ยินเสียงพ่อไม่ได้ฟังเรื่องเล่ากับคำพูดเตือนใจของพ่อและจะไม่ได้จับมือหรือขอคำปรึกษาจากพ่ออีกเรื่องพวกนี้เกินกว่าผมจะรับไหวจริงๆแต่ผมก็ยืนขึ้นเมื่อนึกขึ้นได้ว่ายังมีใครอีกคนหนึ่งที่รู้สึกเสียใจมากกว่าผมหลายเท่า แม่ล่ะผมถามเมื่อรวบรวมกำลังพูดขึ้นได้อีกครั้งแม่เป็นยังไงบ้าง แย่แย่มากเลยละทอมแจ็คกล่าวแล้วส่ายหน้าอย่างเศร้าๆฉันไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้มาก่อนเลยภาพที่เห็นน่าสลดใจมากแม่อยู่คนเดียวไม่กินไม่นอนอยู่หลายวันหลังจากงานศพแม่ก็เก็บข้าวของแล้วจากไป แม่บอกว่าต้องไปอยู่ที่อื่นสักพัก แล้วแม่ไปไหน แจ็คส่ายหน้าสีหน้าเขาเศร้าสลด ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันเขากล่าว ผมไม่ได้ตอบอะไรแจ็คแต่ผมจำสิ่งที่พ่อเคยบอกผมได้ว่าแม่มีเส้นทางชีวิตของท่านเองหลังจากพ่อตายและฝังเรียบร้อยแล้วแม่อาจจะกลับไปยังดินแดนของเธอเองพ่อยังบอกอีกด้วยว่าถ้าเวลานั้นมาถึงผมควรจะกล้าหาญและปล่อยให้เธอจากไปพร้อมรอยยิ้มผมได้แต่หวังว่าเธอคงจะยังไม่ได้ไปเลยเสียทีเดียวแม่จะไปโดยไม่บอกลาผมได้อย่างไรกันผมหวังว่าคงจะไม่เป็นอย่างนั้นผมอยากเจอแม่อีกครั้งแม้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตามที อาหารเย็นที่บ้านมื้อนั้นเป็นมื้อที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย มันเศร้ามากที่ไม่มีแม่กับพ่ออยู่ที่โต๊ะด้วยผมได้แต่คอยเหลือบมองเก้าอี้ตัวที่พ่อเคยนั่งลูกของแจ็คอยู่ในเปลชั้นบนเรียบร้อยแล้วจึงเหลือเพียงแค่แจ็คแอลลี่แล้วก็ผมกำลังนั่งกินอาหารของเราอย่างช้าๆเท่านั้น เมื่อผมหันไปสบตาแอลลี่เธอก็ยิ้มให้อย่างเศร้าๆผมรู้สึกว่าเธอมีเรื่องอยากจะพูดกับผมแต่เธอคงกำลังรอเวลาที่เหมาะสมอยู่ ฮอตพอตอร่อยมากเลยเอลลี่ ผมบอกเธอ แต่ผมกินอะไรไม่ได้มากเพราะรู้สึกไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกทอมเธอกล่าวอย่างอ่อนโยน ฉันเข้าใจพวกเราตอนนี้ไม่มีใครกินอะไรลงหรอกกินเท่าที่กินได้ก็แล้วกันที่สำคัญคือเธอต้องรักษาร่างกายเอาไว้ให้เข้มแข็งในเวลาอย่างนี้นะ มันอาจจะไม่เหมาะนักแต่ผมอยากจะแสดงความยินดีกับคุณสองคนด้วยครั้งก่อนตอนที่ผมมาที่นี่แม่บอกว่าคุณอาจจะมีลูกอีกและคราวนี้จะเป็นผู้ชาย แจ็คยิ้มอย่างเศร้าๆและกล่าวเสียงเบาๆว่า ขอบใจนะทอมถ้าพ่ออยู่เห็นหลานชายของเขาด้วยก็คงจะดี จากนั้นเขาก็กระแอมราวกับว่ากำลังจะพูดเรื่องสำคัญบางเรื่อง นี่ทอมเขากล่าว ทำไมนายไม่อยู่กับเราสัก 2-3 วันจนกว่าอากาศจะดีขึ้นก่อนล่ะนายไม่จำเป็นต้องรีบกลับพรุ่งนี้เลยนี่นาจริงๆแล้วฉันมีงานเล็กๆน้อยๆที่ฟาร์มให้นายช่วยนะเจมอยู่ที่นี่ได้ 2-3 วันแต่เขาก็ต้องกลับไปทำงานแล้ว เจมเป็นพี่ชายคนรองของผมและเป็นช่างตีเหล็ก ผมสงสัยว่าจริงๆแล้วเจมอยู่ที่นี่ 2-3 วันหลังจากงานศพเพราะเขาต้องช่วยงานในฟาร์มอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ไม่มีงานประเภทเพาะปลูกตอนฤดูใบไม้ผลิหรือว่าเก็บเกี่ยวตอนฤดูใบไม้ร่วงให้ทำสักหน่อย ไม่ใช่หรอกแจ็คอยากให้ผมอยู่ที่นี่เพราะมีเหตุผลเดียวกับที่ต้องการเจมส์ต่างหากถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดงานของหมอผีและรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนักที่มีผมอยู่ใกล้ๆแต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องมีผมเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าและความอ้างว้างที่ต้องอยู่ที่นี่โดยไม่มีพ่อกับแม่ ผมจะอยู่สัก 2-3 วันก่อนก็ได้ครับผมบอกเขาพร้อมกับรอยยิ้ม ดีจริงๆเลยทอมฉันขอบใจนายมาก เขากล่าวพร้อมกับผลักจานออกแม้ว่าแทบจะกินไปไม่ถึง1 ใน 3เลยก็ตาม ฉันจะเข้านอนแล้วนะ เดี๋ยวฉันตามไปทีหลังนะที่รักแอลลี่ตอบแจ็ค คุณไม่ว่าอะไรนะถ้าฉันจะอยู่เป็นเพื่อนทอมสักพัก ไม่ว่าหรอกเขากล่าวเมื่อเขาหายขึ้นไปแล้วเอลลี่ก็ยิ้มให้ผมอย่างอบอุ่นเธอสวยกว่าที่เคยแต่ก็ดูเศร้าและอ่อนล้าเพราะความเครียดจากสัปดาห์ที่แล้ว ขอบใจที่เธออยู่ที่นี่สักพักก่อนนะทอมเธอกล่าวเขาอยากจะคุยเรื่องเก่าๆกับพี่น้องเขาสักคนอีกทั้งเขายังเชื่อว่าถ้าเธออยู่ที่นี่แม่ก็อาจจะกลับมา แม่มีสัมผัสพิเศษอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าผมกำลังอยู่ที่ฟาร์มแม่อาจจะกลับมาหาผมจริงๆก็ได้ ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ฉันก็เหมือนกันทอมแต่ฟังนะฉันอยากให้เธออดทนกับแจ็คหน่อยมีบางเรื่องที่เขายังไม่ได้บอกเธอมีเรื่องแปลกๆอยู่ในคำสั่งเสียของพ่อเธอซึ่งแจ็คเองก็คาดไม่ถึง ผมขมวดคิ้วเรื่องแปลกอย่างนั้นเหรอมันจะเป็นอะไรไปได้นะ คนทั้งครอบครัวรู้อยู่แล้วว่าทันทีที่พ่อตายแจ็คซึ่งเป็นลูกชายคนโตจะได้รับสืบทอดฟาร์มแห่งนี้ไม่มีเหตุผลที่จะแบ่งมันออกเป็น7ส่วนเพราะจะยิ่งทำให้ฟาร์มเล็กลงมันเป็นธรรมเนียมของมณฑลนี้ฟาร์มกับบ้านมักจะตกเป็นของลูกชายคนโตส่วนภรรยาของผู้ตายก็จะสามารถอยู่ที่บ้านหลังเดิมได้ตลอดชีวิต เป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับผมถามอย่างไม่แน่ใจนักเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่หรอกแจ็คไม่เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดหรอกนะทอมเขาเพียงแต่เป็นห่วงฉันยายหนูแมรี่แล้วก็ลูกชายในท้องฉันเท่านั้น เธอกล่าวพลางลูบมือลงบนท้อง เธอรู้ไหมว่าแจ็คไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านแห่งนี้ทั้งหลังหรอกนะ มีห้องห้องหนึ่งถูกเก็บไว้ให้เธอ ห้องของแม่ใช่ไหม ผมถามเพราะเดาคำตอบได้แล้วมันเป็นห้องที่แม่ใช้เก็บของส่วนตัวรวมทั้งโซ่เงินที่แม่ให้ผมเมื่อตอนฤดูใบไม้ร่วงด้วย ใช่แล้วทอมเอลลี่กล่าว ห้องใต้หลังคาที่ถูกล็อกเอาไว้นั่นแหละและของทุกอย่างที่อยู่ในห้องนั้นด้วยถึงแจ็คจะเป็นเจ้าของบ้านกับที่ดินแต่เธอสามารถจะเข้าไปใช้ห้องนั้นและอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้แจ็คหน้าซีดเลยนะตอนที่อ่านพินัยกรรมของพ่อมันหมายความว่าเธอสามารถอยู่ที่นี่ได้เลยตามที่เธอต้องการ ผมรู้ว่าแจ็คไม่อยากให้ผมเข้าใกล้บ้านมากนักเพราะกลัวว่าผมจะพาสิ่งไม่ดีติดตัวมาด้วยผมไม่เถียงหรอกเพราะมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วแม่ชีมันคินซึ่งเป็นแม่มดชราได้คลำทางจนเข้าไปในห้องใต้ดินของบ้านเราได้เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่แล้วตอนนั้นแจ็คเอลลี่แล้วก็แมรี่ลูกสาวที่ยังเป็นทารกของพวกเขาตกอยู่ในอันตรายจริงๆแล้วแม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า ผมถาม ไม่เลยแม้แต่คำเดียวแจ็คหงุดหงิดมากที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้และวันต่อมาแม่ก็จากที่นี่ไป ผมอดคิดไม่ได้ว่าการที่แม่มอบห้องนั้นให้ผมหมายความว่าเธอกำลังจะจากไปในไม่ช้าไปยังดินแดนของเธอเองและจากพวกเราไปชั่วนิรันดร์ ผมตื่นเร็วมากในเช้าวันต่อมาแต่เอลลี่ก็อยู่ในครัวก่อนหน้าผมแล้วกลิ่นไส้กรอกทอดดึงดูดผมให้ลงบันไดมายังชั้นล่างแต่ถึงกลิ่นของมันจะเย้ายวนขนาดไหนผมก็ไม่รู้สึกหิวเลย หลับสบายไหมทอมเธอถามแล้วยิ้มกว้างให้ผม ผมพยักหน้าแต่นั่นคือการโกหกเพราะผมใช้เวลาอยู่นานทีเดียวกว่าจะผล็อยหลับไปแถมยังหลับหลับตื่นตื่นอีกทุกๆครั้งที่ผมลืมตาความเจ็บปวดจะกลับมาหาผมอีกครั้งแล้วกับผมเพิ่งจะรู้ว่าพ่อตายไปแล้ว แล้วยายหนูล่ะผมถาม แมรี่อยู่ข้างบนกับแจ็คเขาชอบอยู่กับลูกทุกๆเช้าน่ะเหมือนกับเป็นข้ออ้างให้เขาทำงานสายได้นิดหน่อยวันนี้เธอไม่ต้องทำอะไรมากหรอกนะเธอกล่าวก่อนจะชี้ไปทางหน้าต่าง เกล็ดหิมะลอยปลิวเข้ามาในห้อง แสงแดดที่ส่องกระทบหิมะกองสูงบนสนามหญ้าทำให้ภายในห้องสว่างกว่าตอนฤดูร้อนผมนั่งกินไส้กรอกกับไข่ดาวบนจาน เวลาผ่านไปไม่นานแจ็คก็ลงมาร่วมวงกับผมที่โต๊ะเขาพยักหน้าแล้วเริ่มจัดการกับมื้อเช้าของตัวเอง เอลลี่ออกไปที่หน้าบ้านเธอคงจะตั้งใจทิ้งให้เราอยู่กันตามลำพัง เขาตักอาหารขึ้นมาแล้วเคี้ยวช้าๆอย่างผะอืดผะอมทำให้ผมเริ่มรู้สึกละอายเพราะผมเริ่มกินอาหารได้อร่อยขึ้นแล้ว เอลลี่บอกฉันว่านายรู้เรื่องคำสั่งเสียแล้วแจ็คเอ่ยขึ้นในที่สุดผมพยักหน้าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ฟังนะทอมในฐานะที่เป็นลูกชายคนโตฉันเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งเสียและมีหน้าที่ทำตามความต้องการของพ่อแต่ฉันสงสัยว่าเราจะมาทำข้อตกลงอะไรกันบางอย่างได้ไหม เขากล่าว ถ้าฉันซื้อห้องนั้นต่อจากนายล่ะถ้าฉันหาเงินได้แล้วนายจะขายมันให้ฉันไหม ส่วนของของแม่ที่อยู่ในนั้นฉันแน่ใจว่าคุณเกเกอรี่จะต้องยอมให้นายเก็บพวกมันไว้ที่ชิปเพนเดนแน่ ผมต้องใช้เวลาคิดสักหน่อยนะแจ็ค ผมบอกเขา เรื่องทุกอย่างมันประดังเข้ามามากเกินไปแล้วก็เร็วเกินไปจนผมมึนไปหมดแล้วแต่ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้คิดจะกลับมาอยู่ที่นี่หรอกเพราะผมงานยุ่งมาก แจ็คล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของเขาแล้วหยิบเอาพวงกุญแจออกมาเขาวางมันบนโต๊ะข้างหน้าผม มีกุญแจดอกใหญ่มากอยู่ดอกหนึ่งและดอกเล็กอีก3ดอกดอกแรกสำหรับเปิดประตูห้องส่วนอีก3ดอกสำหรับเปิดกล่องและชั้นข้างใน นี่คือกุญแจนายคงอยากขึ้นไปดูสมบัติส่วนตัวของนายแล้วสินะ ผมเอื้อมมือออกไปแล้วเลื่อนกุญแจคืนให้เขา ไม่หรอกแจ็คผมกล่าว ผมจะยังไม่เข้าไปในห้องนั้นจนกว่าจะได้คุยกับแม่แล้ว เขามองมาที่ผมอย่างประหลาดใจ นายแน่ใจนะ ผมพยักหน้าเขาจึงเก็บกุญแจกลับใส่กระเป๋าและไม่พูดอะไรอีก สิ่งที่แจ็คพูดถือว่ามีเหตุผลแต่ผมไม่อยากได้เงินของเขาหรอกหากจะซื้อห้องนั้นเขาจำเป็นจะต้องกู้เงินจำนวนมากลำพังแค่ดูแลฟาร์มด้วยตัวเองตอนนี้เขาก็ลำบากพอแล้วผมสงสัยว่าแม่ต้องการให้ผมเป็นเจ้าของห้องนั้นจริงๆเหรอ ความสงสัยนี้ห้ามผมไว้ไม่ให้ตกลงกับแจ็คในทันทีเรื่องนี้อยู่ในคำสั่งเสียของพ่อก็จริงแต่มันอาจจะเป็นการตัดสินใจของแม่ก็ได้ แม่มักจะมีเหตุผลที่ดีๆกับเรื่องทุกอย่างที่เธอทำเสมอผมจึงยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจแน่นอนจนกว่าจะได้คุยกับเธอก่อน บ่ายวันนั้นผมไปเยี่ยมหลุมศพพ่อแจ็คจะไปกับผมด้วยแต่ผมบอกกับเขาว่าไม่ต้องผมอยากไปคนเดียวผมอยากใช้เวลาคิดและเสียใจเพียงลำพังสักชั่วโมงและมีเรื่องบางอย่างที่ผมจำเป็นจะต้องทำซึ่งผมจะทำไม่ได้เลยหากมีแจ็คอยู่ด้วย เขาไม่มีทางเข้าใจหรือไม่ก็อาจจะอารมณ์เสียมาก ผมเดินอย่างช้าๆจนกระทั่งไปถึงตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ยังคงมีแสงเพียงพอสำหรับผมในการหาสุสาน ก่อนที่พ่อจะตายสุสานแห่งนี้มีศพฝังอยู่จนเต็มแล้วโชคดีที่ชาวบ้านมอบพื้นที่บางส่วนให้เป็นพื้นที่สุสานเพิ่มเติมพวกพี่ชายของผมจึงนำพ่อมาฝังที่นี่ได้ หลุมศพของพ่อหาง่ายเพราะอยู่แถวแรกและยังไม่มีป้ายหินแต่พวกเขาก็ทำไม้กางเขนเอาไว้ชั่วคราวโดยสลักชื่อของพ่อเอาไว้บนตัวไม้ว่า จอห์นวาดจงไปสู่สุคติ ผมยืนอยู่ใกล้ๆไม้กางเขนอยู่ชั่วครู่พลางคิดถึงช่วงเวลาความสุขที่เราเคยมีตอนอยู่กันเป็นครอบครัว ผมนึกถึงตอนเป็นเด็กพ่อกับแม่มีความสุขและยุ่งอยู่กับงานบ้านพร้อมกับพี่น้องคนอื่นๆที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ผมนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุยกับพ่อตอนที่เขาบอกว่าภูมิใจที่มีลูกชายกล้าหาญอย่างผม และถึงแม้ผมจะไม่ใช่ลูกคนที่เขารักมากที่สุดแต่ก็เป็นลูกคนที่ดีที่สุดของเขา น้ำตาไหลเอ่อขึ้นมาที่ดวงตาของผม ผมร้องไห้เสียงดังอยู่ข้างๆหลุมศพนั้นเอง เมื่อได้สติผมก็สังเกตเห็นว่าฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆผมจึงสูดลมหายใจลึกแล้วเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นงานของหมอผี พ่อครับพ่อ ผมตะโกนเข้าไปในความมืดพ่ออยู่ที่นี่ไหมพ่อได้ยินผมไหม ผมตะโกนเหมือนกัน3 ครั้งแต่เสียงที่ตอบกลับมาเป็นเพียงเสียงลมพัดลอดพุ่มหอทอนกับเสียงหมาหอนอยู่ไกลๆเท่านั้นผมจึงผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่นี่วิญญาณของเขาไม่ได้ติดอยู่ที่นี่พ่อไม่ใช่วิญญาณเล่ร่อนที่ติดอยู่ในสุสานผมได้แต่หวังว่าพ่อคงจะไปยังที่ที่ดีกว่านี้แล้วผมไม่ได้ปักใจเชื่อเรื่องพระเจ้ามากนักพระเจ้าอาจจะมีหรือไม่มีอยู่จริงก็ได้ผมจึงไม่เคยสวดวิงวอนแต่เพื่อพ่อนี่จึงเป็นข้อยกเว้น ได้โปรดเถอะพระเจ้าขอให้เขาได้ไปสู่สุคติด้วยผมกล่าวเบาๆนั่นคือสิ่งที่เขาควรจะได้รับพ่อเป็นคนดีเขาทำงานหนักมาตลอดชีวิตผมรักเขา หลังจากนั้นผมก็หันหลังแล้วเดินกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย ผมพักอยู่ที่ฟาร์มเกือบ1 สัปดาห์เมื่อผมตัดสินใจจะกลับฝนก็เริ่มตกจนทำให้หิมะที่สนามเปียกชื้นไม่มีวี่แววของแม่เลยผมชักจะสงสัยแล้วว่าแม่จะกลับมาหรือเปล่าแต่ตอนนี้หน้าที่ของผมก็คือกลับไปที่แองเกิลซาร์กและดูว่าหมอผีเป็นอย่างไรบ้างผมหวังว่าเขาคงจะกำลังฟื้นตัว ผมบอกแจ็คกับแอลลี่ว่าจะมาเยี่ยมพวกเขาในช่วงฤดูใบไม้ผลิและเราจะคุยเรื่องห้องของแม่ในตอนนั้นผมเริ่มเดินมุ่งหน้าลงใต้เป็นระยะทางยาวพลางครุ่นคิดถึงพ่อกับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนว่ามันจะผ่านมานานเหลือเกินนับตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่กับพ่อแม่และพี่น้องทั้งหมดที่บ้านอย่างมีความสุข ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วทุกอย่างแตกสลายไปหมดแล้วใจหนึ่งผมไม่อยากกลับบ้านอีกเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของผมอีกต่อไปแล้วตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากถึงแม้ตัวบ้านยังคงเหมือนเดิมและเนินเพชฌฆาตก็ยังคงมองเห็นได้จากหน้าต่างห้องนอนผมแต่เมื่อไม่มีพ่อกับแม่มันก็ไม่ใช่บ้านอีกต่อไป ผมรู้ว่าตัวเองสูญเสียบางสิ่งไปตลอดกาลแล้ว